เคมาอยู่กับรีวิวยูนเบล volume สามนะ อ่ะฮะ อ่านไม่มีหัวนมเลย โอเคก็หนึ่งห้าเก้าเจ็ดมาดูว่าข้างในเขาให้อะไรเรามาบ้าง โอเค ให้ตัว ไอ สามัญลิงก์สองของสายมารนะตัวหนึ่ง แล้วก็มี เอส พี Little Knight มาอีกแล้ว หลังๆเหมือนจะให้มาเยอะเหลือเกินอ่ะแล้วก็แก๊ง Demon Smith อ่ะก็คือหลายๆคนที่หากันอยู่อันนี้ก็ Demon Smith อีกตัวหนึ่ง อ่ะก็คือไฟสมิธนั่นแหละ แล้วก็ ตัวที่เอาไปทำ combo กับ ตัวไฟซีสมิธเนาะอันนี้เทพแห่งความทำลายล้างก็อันนี้ก็ Unchained นี่ก็ Unchained อ่ะแล้วก็ ตัวสิบดาวสามัญยุนเบลเนาะแล้วก็ให้ ดี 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 ที่เป็น Exceed หกดาวมาด้วย เพราะว่าเราเล่นกับฝ่ายสมิธมันจะทำ Exceed หกดาวได้เนาะด้วยคู่กับตัวนี้เนาะเจ้าหญิงแห่งเนโคทวีป อ่ะแล้วก็ นักกินทางอากาศ อ่ะ Demon Smith อีกแล้วอ่ะอันนี้ยุนเบลร่างร่างฟิวชั่นเนาะ อันนี้ก็เป็น Phantom of ยุนเบลการ์ดขี้โกงนะแพงด้วยตอนถ้าเป็นญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ราคาน่าจะร่วงไปแล้วอ่ะแล้วก็ยุนเบลครับยุนเบลแล้วก็ Spirit of ยุนเบลอ่ะก็อันนี้ห้องใหม่ของยุนเบลเนาะแล้วก็ มาคู่กับ ตัวที่อยู่ในบล็อกเดียวกับยุนเบลของใหม่นะใบนี้แล้วก็โลตัส อ่ะเฮลเกรฟและแล้วก็ ตัว Unchained อีกแล้วหนึ่งใบละแล้วก็ให้เป็นเทพอสูรคำรนมาด้วยหนึ่งใบแต่เป็น Alternative Art เนาะถ้าใครคุ้นๆก็คือไอตัวที่ดิดมือแล้วสเปรย์ได้ อ่ะแล้วก็ตัวของ เอ่อดันเต้เรา <laughs> อ่ะมาตีดันเต้ต้องคู่กับตัวผู้หญิงตัวนี้เนาะ อ่ะอันนี้ก็ Dark Reckoning Beat นะการ์ดเก่าละอันนี้ การ์ดใหม่ของยุนเบลของเสริมอ่ะแล้วก็ประตูมิติ อ่ะ Nightmare of Throne นะ เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้ไม่ใช่ Nightmare Throne อันนี้มันเอ่อในเพนเนาะอันเนี้ย Throne ฟิลมันคือ Throne แล้วก็ Demon Smith ก็การ์ดเสริมของ ซีสมิธอีกใบอันเนี้ยของกับดักของ Unchained แล้วก็มี สามัญอย่าง Imper แล้วก็ Unchained อีกแล้ว แล้วก็อันนี้ของยูเบลเอง อ่ะแล้วก็อันนี้ของไฟสมิธโอเคก็ จริงๆก็ ก็เล่นได้นะหมายถึงว่า ถ้าใครหาซีสมิธหรือว่า ยุนเบลเล่นเนี่ยก็ก็คงจะซื้ออันนี้ไปใช้ได้มั้งครับ